ปิกมาปากันในช่วงสุดท้ายของรายการนะเจ้า สำหรับเกษตรเฟ้นยังค้างผลิตภัณฑ์ของดีเวียงหนองล่องของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของตำบลหนองล่องเนาะ แล้วก็ตำบลหนองยวงอย่างที่บอกไปเมื่อท้ายรายการตะกี้นะเจ้า อ่า เดี๋ยวจะมาเริ่มจากตำบลหนองล่องเลยนะเจ้า ตำบลหนองล่องนะเจ้า อ่า เฮามีผลิตภัณฑ์ของดีเวียงหนองล่องก็คือปลาส้มสมุนไพรนะเจ้า ก็เหมือนกับในส่วนของตำบลวังผางตะกี้นะเจ้า แต่ว่า อ่า ในส่วนของปลาส้มนี้เปิ้นจะมีส่วนผสมของสมุนไพรเพิ่มเข้ามาโตยนะเจ้า ซึ่งผลิตจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนป่าส้มสมุนไพรบ้านตาลูกเจ้า ตั้งอยู่หมู่สี่ตำบลหนองล่องเจ้า เป็นผลิตภัณฑ์จากป่าในแม่น้ำปิงนะเจ้า ที่เอามาหมักตึงตัวนะเจ้า หรือเอาเฉพาะในส่วนของเนื้อเอามาหมักรวมกับข้าวนึ่งสุกเจ้า แล้วก็ใส่หอมเตียมเข้าไปเนาะ แล้วก็ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ปลาส้มที่มีรสส้มหน่อยนึงนะเจ้า เนื้อปลาก็จะมีความนุ่ม มีกลิ่นหอมนะเจ้า แล้วก็ในการทำปลาส้มเนี่ยถือว่าเป็นการถนอมอาหารจากภูมิปัญญาของ อ่า พื้นบ้านนะเจ้าที่สืบทอดกันมาเมินขนาดเลยนะเจ้า แล้วก็ อ่า สมาชิกกลุ่มนี้นะเจ้าก็เป็นกลุ่มที่มีพื้นที่ที่ติดกับน้ำลำน้ำปิงอะเนาะ เปิ้นก็เลยเอาปลาจาก อ่า ลำน้ำปิงนะเจ้ามาถนอมอาหารทำให้เจ้าบ้านนะเจ้า อ่า มีรายได้เพิ่มขึ้นนะเจ้า แล้วก็มีการประยุกต์รสชาติหน่อยนึงก็คือ อ่า ทำให้ปลาส้มมันลำขึ้นกับเอาสมุนไพรนะเจ้า พวกพริกข่าจะไคร้ใบมะกรูดนะเจ้าเนาะ มาเพิ่มเข้าไปนะเจ้า ทำให้รสชาติของเปิ้นเนี่ยก็จะลำนะเจ้า ปลาส้มก็จะมีความหอมนะเจ้า แล้วก็เป็นปลาส้มที่ อ่า ทำมาจากสมุนไพรเจ้า ถ้าใครสนใจปลาส้มสมุนไพรนะเจ้าก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สาม สอง ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ หนึ่ง นะเจ้า รับรองว่าถ้าคุณผู้ฟังได้ได้ อ่า จิมปลาส้มสมุนไพรนี้นะเจ้าจะติดใจในรสชาติขนาดเลยเจ้า กลุ่มต่อไปนะเจ้าก็เป็นกลุ่มที่เปิ้นผลิต อ่า กระเทียมดองแล้วก็กระเทียมเจียวนะเจ้า ซึ่งกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต้าจ้างกระเทียมดองเจ้าอยู่หมู่หกตำบลหนองล่องนะเจ้า เป็นกลุ่มที่มีการแปรรูปกระเทียมเนาะที่ได้มาจาก อ่า การปลูกของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอหนองล่องแล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะเจ้า เป็นการรวมกลุ่มของกลุ่มแม่บ้านที่รวมตัวกันแปรรูปกระเทียมนะเจ้าในรูปของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะเจ้า ซึ่งเป็นกลุ่มที่ อ่า มีการผลิตตึงกระเทียมดองนะเจ้า กระเทียมเจียว แล้วก็กระเทียมกีบที่ อ่า เอาไว้มาทำของกินนะเจ้า เพื่อจำหน่ายให้คนในชุมชนแล้วก็พื้นที่ข้างเคียงเจ้า ในส่วนของกลุ่มนี้นะเจ้า หากคุณผู้ฟังสนใจนะเจ้าก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ้า กลุ่มต่อไปนะเจ้าเป็นกลุ่มที่เปิ้นผลิตหม้อปั้นดินเผานะเจ้า คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มหม้อปั้นดินเผา เตาอั้งโล่ประสิทธิภาพสูง บ้านสันเหมืองเจ้า อยู่หมู่ห้าตำบลหนองล่องเจ้า สมัยก่อนนะเจ้าบ้านสันเหมืองตำบลหนองล่องเนี่ยเนาะเป็นอ่าหมู่บ้านที่เป็นแหล่งผลิตหม้อน้ำดินเผาขนาดใหญ่ของจังหวัดลำพูนเลยนะเจ้า นอกจากนั้นก็จะมีการผลิตอ่าหม้อน้ำดินเผา อ่าก็ยังมีการผลิตเครื่องปั้นดินเผาอื่นๆแถมจัดหนักเลยนะเจ้า รวมไปถึงในส่วนของกระถางดอกไม้ หม้อสาวอย่างเจ้า หม้อข้าวดินเผา รวมไปถึงหม้อต้มเหล้าโตยนะเจ้าบ้านสันเหมืองนะเจ้าอ่าจึงมีการสืบทอดการปั้นหม้อมาจนถึงบัดเดี๋ยวนี้นะเจ้า รวมไปถึงมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตามยุคสมัยแล้วก็ตามความต้องการของผู้บริโภคโตยนะเจ้า หากคุณผู้ฟังนะเจ้าสนใจพวกเครื่องปั้นดินเผานี้นะเจ้าก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก หก สาม สี่ เก้า หก เจ้า กลุ่มต่อไปนะเจ้าก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตการเกษตรบ้านตาจางเจ้า เป็นกลุ่มที่เอาลำไยมะม่วงเนาะมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้านะเจ้า โดยอย่างที่บอกไปตะกี้นะเจ้าว่าในส่วนของอำเภอเวียงหนองล่องนะเจ้าส่วนใหญ่เปิ้นก็จะมีการปลูกไม้ผลเจ้าหลักๆเลยนะเจ้าก็จะเป็นลำไยแล้วก็มะม่วง ซึ่งกลุ่มนี้นะเจ้าก็เอาลำไยมะม่วงมาแปรรูปเจ้า แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นของเปิ้นนะเจ้าก็คือกะละแมลำไยเจ้า กลุ่มนี้เอาลำไยนะเจ้ามาทำการกวนจนได้กะละแมนะเจ้าที่มีความเหนียวนุ่มแล้วก็หอม ความหวานนี่ก็จะเป็นหวานที่แบบหวานจนเกินไปนะเจ้า นอกจากนั้นนะเจ้าก็มีการทำลำไยกวนเจ้า มะม่วงกวนนะเจ้า ซึ่งตึงลำไยตึงมะม่วงนะเจ้าก็จะมีความลำขนาดแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มเลยนะเจ้า และกลุ่มนี้นะเจ้าก็มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องนะเจ้า โดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของการเอาลำไยแล้วก็มะม่วงมาแปรรูปเนาะ แล้วก็ทำให้ลำไยแล้วก็มะม่วงเนี่ยเจ้ามีมูลค่าที่เพิ่มมากขึ้นเจ้า กลุ่มนี้นะเจ้าถ้าคุณผู้ฟังสนใจนะเจ้าก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง ห้า สี่ สี่ เจ็ด หรือทางเพจกะละแมต้าจางได้เลยเจ้า ตึงหมดนี้นะเจ้าก็เป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชนของตำบลหนองล่องเจ้า ต่อไปนะเจ้าตำบลสุดท้ายนะเจ้าก็คือตำบลหนองยวงเจ้า เดี๋ยวมาฟังกันเนาะว่าจะมีในส่วนของวิสาหกิจชุมชนอย่างพ้องที่เป็นมีผลิตภัณฑ์ดีๆเจ้า กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มต่อไปนะเจ้าก็คือกลุ่มหัตถวิถีชุมชนจักสานบ้านหนองยวงเจ้าอยู่หมู่สามตำบลหนองยวงเนาะ เป็นกลุ่มที่มีการรวมกลุ่มของคนที่เปิ้นมีใจฮักในเรื่องของการจักสานเจ้า หรือว่าจะเป็นจักสานในเรื่องของการเอาไม้ไผ่มามามาสานเนาะ แล้วก็มีการเอาพลาสติกมาสานนะเจ้า โดยเป็นการรวมกลุ่มเพื่อให้สมาชิกในกลุ่มนะเจ้ามีเวลาว่าง ให้เกิดประโยชน์ขึ้นนะเจ้า แหมอย่างหนึ่งก็คือนอกจากจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับสมาชิกกลุ่มได้ตัวเจ้าโดยผลิตภัณฑ์กลุ่มนะเจ้าก็มีความหลากหลายขนาดเลยนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นตะกร้าเนาะกระเช้าผลไม้กาหรือว่ากระเป๋ารวมไปถึงกล่องข้าวเนาะที่ สานจากไม้ไผ่นะเจ้าซึ่งมีสีสันลวดลายสวยงามที่เป็นความมีความต้องการตามท้องตลาดเลยนะเจ้าหากคุณผู้ฟังสนใจนะเจ้าก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ เก้า เก้า หก เก้า เจ็ด เจ้ากลุ่มต่อไปของวิสาหกิจชุมชนนะเจ้าก็คือกลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่ครบวงจรบ้านล้องเครือกวาวเจ้ากลุ่มนี้นะเจ้าเปิ้นก็มีการผลิตชากระเจี๊ยบแดงเจ้าแล้วก็ชากล้วยน้ำว้านะเจ้าเป็นกลุ่มที่ รวมกลุ่มกันในส่วนของบ้านร้องเครือกวาวเจ้าอยู่หมู่ห้าตำบลหนองยวงเจ้ากลุ่มนี้นะเจ้าสมาชิกเปิ้นก็มีการผลิตสินค้าเกษตรแปรรูปเจ้าโดยเน้นในเรื่องของอ่าการผลิต ปลูกพืชทดแทนนะเจ้าเอามาแปรรูปนะเจ้าเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรนะเจ้าโดยกลุ่มก็จะมีการอบแห้งกระเจี๊ยบแดงแล้วก็กล้วยน้ำว้าเป็นหลักนะเจ้าซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารพิษโดยแล้วก็เอามาทำชาเพื่อสุขภาพของ ผู้ที่รักสุขภาพกู้ๆคนเลยเจ้า ของดีเวียงหนองล่องของเฮายังบ่หมดแต่อี้แต่นะเจ้าของดีของเฮานะเจ้าก็มีผลิตภัณฑ์จากกลุ่มแม่บ้านโตยนะเจ้าซึ่งกลุ่มที่ เปิ้นดำเนินการแล้วก็มีการผลิตอยู่อย่างต่อเนื่องนะเจ้าก็คือกลุ่มแม่บ้านบ้านวังม่นเจ้ากลุ่มนี้มีการผลิตทำขนมปาดเจ้าอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลวังผางเนาะเป็นกลุ่มที่ ดำเนินการโดยกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรตึงหมดเลยนะเจ้าซึ่งอนุรักษ์ขนมโบราณซึ่งชื่อว่าขนมปาดเนาะ เป็นขนมที่หากินได้ยากเจ้าในปัจจุบันเนาะส่วนใหญ่แล้วนะเจ้าก็จะหากินได้ในช่วงของเทศกาลปีใหม่เมืองเฮาเนาะแล้วก็งานบุญตะอั้นนะเจ้าเพราะว่าขนมปาดเนี่ยเจ้าจะใช้เวลาในการทำเมินแล้วก็ต้องใช้แรงขนาดเลยนะเจ้ากว่าจะกวนส่วนผสมต่างๆให้มันเข้ากันนะเจ้าต้องใช้คนนักขนาดนะเจ้าจึงบ่ค่อยมีคนที่จะทำแล้วก็หากินได้ยากนะเจ้ากลุ่มแม่บ้านเกษตรกรกลุ่มนี้นะเจ้าเปิ้นก็เลยรวมตัวกันทำขนมปาดเพื่อจำหน่ายในช่วงของเทศกาลหรือว่าในช่วงที่ถ้ามีการออกบูธแสดงสินค้านะเจ้ากลุ่มนี้เปิ้นก็จะมีการทำขนมปาดนะเจ้าโดยกลุ่มนี้ก็จะมุ่งเน้นให้ชาวบ้านมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็เป็นการร่วมมือกันสร้างความสามัคคีในชุมชนโดยนะเจ้าถ้าคุณผู้ฟังสนใจที่อยากจะลองจิ้มอยากจะกินขนมปาดไม่ได้กินมาเมินแล้วเนาะขนมโบราณของเฮาอย่างนี้นะเจ้าก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า เจ้า และสุดท้ายนะเจ้าของดีเวียงหนองล่องจากยังสามารถฟาร์มเมอร์ของอำเภอเวียงหนองล่องเจ้าเฮามีผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นนะเจ้าจากสองท่านด้วยกันนะเจ้าก็คือผลิตภัณฑ์ของพี่ต้อมอรวรรณสุวรรณล่าเจ้าพี่ต้อมเปิ้นก็จะมีการผลิตมะม่วงสดนะเจ้าซึ่งในส่วนของอำเภอเวียงหนองล่องของเฮานะเจ้าก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของมะม่วงแฟนซีเจ้ามะม่วงที่มันมีสีหลากๆสีทั้งหลายนะเจ้าเวียงหนองล่องของเฮาจะมีการปลูกค่อนข้างเยอะนะเจ้าปี้ต้อมเปิ้นก็มีการอ่ารับซื้อพวกมะม่วงแฟนซีเหล่านี้นะเจ้ารับซื้อเสร็จเรียบร้อยรับซื้อที่มีคุณภาพนะเจ้าส่งออกมะม่วงตวยนะเจ้าแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วงตวยซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรรุ่นใหม่นะเจ้าเปิ้นมีแบรนด์เป็นของตัวเก่าตวยนะเจ้าชื่อว่าสวนประทุมทิพย์นะเจ้ามีการส่งออกมะม่วงในสวนของตัวเก่าเนาะแล้วก็ มะม่วงเหล่านี้นะเจ้าก็มีคุณภาพตามต้องการอย่างที่ว่าตะกี้เนาะแล้วก็ แปรรูปมะม่วงเนี่ยเปิ้นก็แปรรูปเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าของผลผลิตของเปิ้นนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นแปรรูปได้มะม่วงอบแห้งได้เยลลี่มะม่วงได้มะม่วงฟิตไดมะม่วงกวนนะเจ้าน้ำมะม่วงพร้อมดื่มกาแยมมะม่วงล่าสุดก็มีไอติมมะม่วงโตยซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพตามที่ตลาดเปิ้นต้องการแล้วก็ พี่ต้อมเองเนี่ยเปิ้นก็มีการส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศหลายๆประเทศเลยเจ้าถ้าคุณผู้ฟังสนใจในส่วนของผลิตภัณฑ์ของยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ของเฮาพี่ต้อมนะเจ้าก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ เก้า หก หก เก้า ห้า ห้า สอง สอง เก้าเจ้าหรือว่าที่เพจสวนปทุมทิพย์ก็ได้เจ้า เกษตรกรรุ่นใหม่แห่งคนหนึ่งนะเจ้าที่เปิ้นมีผลิตภัณฑ์แล้วก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นของดีเวียงหนองล่องนะเจ้าก็คือพี่นุ้ยสิริมนจิตกมลเวชเจ้าเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ปลูกอินทผลัมเจ้าอำเภอเวียงหนองล่องของเฮามีอินทผลัมปลูกต้วยนะเจ้าซึ่งปีเปิ้นก็มีการจำหน่ายผลสดนะเจ้าอ่าที่ร้านของเปิ้นนะเจ้าเปิ้นก็จะมีการเปิดร้านกาแฟในสวนของเปิ้นนะเจ้าแล้วก็อ่านอกจากนั้นนะเจ้าผลสดนี้นอกจากจะขายในร้านแล้วก็มีการส่งออกไปต่างประเทศได้ตัวนะเจ้ารวมไปถึงการเอาอินทผลัมนะเจ้ามาเป็นส่วนผสมในการทำเครื่องดื่มในร้านของเปิ้นตัวนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นกาแฟอินทผลัมสมูทตี้อินทผลัมแล้วก็นอกจากนั้นก็มีการแปรรูปอ่า อินทผลัมโดยเอามาทำเป็นคุกกี้อินทผลัมเค้กอินทผลัมรวมไปถึงขนมปังที่อ่าเป็นแยมอินทผลัมเนี่ยเจ้าล้วนแล้วแต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่แปลกใหม่น่าสนใจในพื้นที่ของเฮาขนาดเลยนะเจ้าหากคุณผู้ฟังอยากไปลองกินผลสดรวมไปถึงการแปรรูปของอินทผลัมนะเจ้าก็สามารถเข้าไปแวะแอวหาเปิ้นได้แล้วก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า หก หก สอง เก้า เจ็ด แปด หรือจะสามารถติดต่อได้ที่เพจสวนวิวดอยอินทผลัมวิวดอยคาเฟ่ได้เลยนะเจ้า ตึงหมดนี้นะเจ้าก็เป็นของดีเวียงหนองล่องที่เกษตรเฟ้นได้รวบรวมมาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะเจ้า ถึงแม้ว่าอำเภอเวียงหนองล่องนะเจ้าจะเป็นอำเภอน้อยๆนะเจ้า แต่เฮาก็มีของดีนักขนาดเลยนะเจ้า หากคุณผู้ฟังสนใจแล้วก็มีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะเจ้า หรือฟังบ่ตันว่าผลิตภัณฑ์ไหนติดต่อเบอร์ไหนนะเจ้าก็สามารถเอิ้นหาได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงหนองล่องได้เลยเจ้า เบอร์โทร ศูนย์ ห้า สาม ห้า สอง แปด หก เจ็ด ศูนย์ นะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้าเกษตรเฟ้นก็ขอลาคุณผู้ฟังไปเพียงแต่อี้นะเจ้า พบกับรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรละปูนได้ในวันเสาร์หน้าเจ้า เวลาดี สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะเจ้าทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า